สวัสดีครับวันนี้เราก็จะ เป็นอีกวันเอ้ย สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นอีกวันที่ตื่นสายกันนะครับตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
บ่ายโมง
บ่าย 1นะครับ
ไม่ไหวแล้วค่ะมันไม่ค่อยมีที่ไปแล้วเราก็เลย
วันนี้เราจะพามินไปตัดผม
คิดว่าลองตัดผมที่เกาหลีดูดีกว่าว่ามันจะเป็นไงแล้วเราเข้าไปดูราคาแล้วอ่ะมันประมาณแค่ประมาณ700 บาทตัดผมก็คือถ้าเปรียบเทียบกับที่ไทยอ่ะถ้าไปร้านตัดผมเกาหลีแต่เป็นช่างคนไทยก็ราคา700แล้วที่ดังๆที่กรุงเทพนะแต่ถ้าเป็นช่างเกาหลีที่ไทยอ่ะ ก็คือแพงกว่าอีกก็คือ1,500 ว้าว แล้วผิดกฎหมายด้วยเขาบอกคนต่างชาติไม่มีสิทธิ์ทำงานตัดผมที่ ต่างประเทศนะเหมือนถึงว่าประเทศเราหรือแต่เราก็จะไปตัดผมกัน
แต่ราคาต่างกันครึ่งหนึ่งอะเนาะ ก็ลองตัดดู
ต่างกันครึ่งนึงเลยเราก็เลยอยากลอง
ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะครับไปชมกัน
Nothing like your smile in the morning, following the linings on your cheeks. 'Cause baby, in your absence, life is boring, so I'll never leave. Mm-mm. It's easier to love when it's you by my side, shining through the cracks like the first morning light.
ข้างหลังเราเป็น hairdresser เป็นคนเกาหลีเลย แต่ว่าไม่ต้องสระผมมานะเพราะสุดท้ายเขาจะให้สระผมอยู่ดีการตัด
Feeling like a child through the days and the nights, living in your arms as years go by. It's easier to love, oh, oh. Easier to love, oh, oh. There's nothing like the way that you adore me. I can feel love from miles away. And the light in your eyes tells me stories.
ทุกคนเสร็จแล้วเป็นไงบ้างสวยปะ สวยมากเขาทำไปทำมาเอ้าเกาเฉยสวยอะ อันนี้หมดไป30,000 วอนก็ประมาณ700 บาทแล้วก็รู้สึกว่าไม่เคยตัดผมแล้วรู้สึกนานขนาดนี้มาก่อนเพราะว่าเขาตัดนานมากเหมือนแบบพอมาถึงอะตอนแรกก็คิดว่าเอ้านึกว่าต้องสระผมก่อนเหมือนประเทศไทยแต่เขาตัดเลยพอตัดเสร็จปุ๊บค่อยไปสระผม
เบอร์เกอร์ไม่ใช่ไหมพี่ผมเห็นไหม
สวยไหมแม่
สวยมากครับตัดโคตรเก่งอะเนาะ
ตัดแบบ
โหทุกคนตัดเก่งมากแล้วผู้ชายตัดโคตรดีผมสวยมากเลยครับ
ตัดโคตรละเอียดอ่ะ ตายแล้วจริงเหรอคะ
ไหนรีวิวการตัดวันนี้หน่อยครับ
ก็ ดีนะเหมือนว่าเขาตัดละเอียดมาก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 ก็คือเดินไปด้วยก็คือตัดรอบแรกเสร็จอะตอนแรกก็นึกว่าต้องสระผมก่อนใช่ไหมแต่เขาก็ตัดเลยเว้ยพอตัดเลยปุ๊บแล้วเขาก็ไดแล้วเขาก็เหมือนม้ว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 นในใจก็อ้าวเสร็จแล้วเหรอวะแต่แม่งก็สวยนะก็ไม่ได้อะไรสักพักว่าอ๋อ ต้องไป
ไหน
ล้างผมด้วย
โชว์ข้างหลังหน่อย เอามารวมกันข้างหลังนี่ โห
ไปประมาณ 3-4 รอบแล้วก็แบบละเอียดมากๆๆๆๆโดนไป700ถือว่าคุ้มมากๆ
ก็ไม่แพงนะขนาดผู้ชายฉันตัดยัง 300-400 เลยที่กรุงเทพ
ก็คือควรเป็น bucket list นะคะในการมาเกาหลีก็คือมาตัดผมเราตัดที่ร้าน XE Hair
นี่ฮะ
ก็คือเนี่ยดู business card เขาเป็นผู้หญิงอะ ควรค่า
แบบมาเที่ยวไม่ต้องตัดที่ไทยใช่ไหม
มาเที่ยวก็คือต้องคิดว่าการตัดผมมันเป็นเรื่องที่มาเที่ยวด้วย <laughs> โอเคไปละ